ดราม่านมวัวไทยไม่ดีทำไมถึงซ้ำเติมเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนมในไทย มาดูคลิปนี้กัน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าการค้าเสรีไม่ใช่คำตอบสุดท้ายที่จะทำให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นได้ เพราะถ้าเปิดการค้าเสรี 100%คนที่เก่งที่สุดในแต่ละสินค้าจะครองโลกโดยที่ไม่มีใครสู้ได้เลย แล้วก็จะมีคนที่รวยอยู่แค่หยิบมือเดียว แต่ละประเทศจึงต้องปกป้องสินค้าบางอย่างของประเทศตัวเอง เพราะถ้าปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาแข่งหมด คนในประเทศสู้ไม่ไหวแน่ และต้องใช้ช่วงเวลานี้ที่กีดกันสินค้าต่างชาติและปกป้องสินค้าในประเทศ ในการฟูมฟักกิจการในประเทศให้เก่งพอที่จะไปแข่งกับกิจการนอกประเทศ แล้วค่อยเปิดหน้าแข่งตอนที่พร้อมแล้ว นี่เป็นรูปแบบที่หลายประเทศใช้และประสบความสำเร็จอย่างเช่นญี่ปุ่น ที่เคยสร้างอุปสรรคการนำเข้ารถยนต์หนักมากทำให้คนญี่ปุ่นต้องใช้รถยนต์ห่วยๆอยู่หลายปี จนกระทั่งรถญี่ปุ่นห่วยๆพวกนั้นพัฒนาจนกลายเป็นรถยนต์ที่เทพพร้อมสู้กับตลาดโลก คือถ้าเปิดการค้าเสรีเต็มที่รถญี่ปุ่นก็คงแพ้ให้กับรถต่างชาติที่ดีกว่า และรถญี่ปุ่นก็คงไม่มีวันได้เกิดและเป็นหนึ่งในกิจการที่ผลักดันให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวย การกีดกันการค้าเสรีจึงเป็นกลไกสำคัญที่รัฐต้องใช้ให้ถูกวิธี เพื่อให้ผู้ประกอบการในประเทศได้มีเวลาพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นเทพ และพังงาดในตลาดโลกเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศ ประเทศไทยเองก็เคยตั้งกำแพงการค้าไว้หลายผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยได้ลืมตาอ้าปากได้ แต่ในบางครั้งไทยก็ต้องยอมเปิดกำแพงเพื่อแลกให้ประเทศอื่นยอมเปิดกำแพงของประเทศอื่นให้สินค้าไทยบุกเข้าไป และออสเตรเลียก็เป็นหนึ่งในนั้น ไทยไปทำดีลเปิดกำแพงกับออสเตรเลีย เพื่อให้เขาเปิดกำแพงรับสินค้าบางอย่างของไทยไปขาย และเขาก็ขอให้ไทยเปิดกำแพงรับสินค้าเขามาขายเช่นกัน ซึ่งหนึ่งในสินค้าที่เรารับเขามาขายคือนม ออสเตรเลียผลิตนมเก่งมากๆ คุณภาพดีและราคาถูกกว่านมไทย พอนมออสเตรเลียไหลเข้ามาหลายๆ คนก็หันไปใช้นมออสเตรเลียแทนที่จะใช้นมไทย คนที่เดือดร้อนก็เลยเป็นเกษตรกรโคนมของไทยที่ขายนมสู้ออสเตรเลียไม่ได้ คือมันปกติที่บางกรณีรัฐต้องเปิดกำแพงแบบนี้แหละ แต่ก็ควรเตรียมมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่จะเดือดร้อนจากการเปิดกำแพงนี้ด้วย เพราะถ้ารัฐปล่อยจอยเกษตรกรเจ๊งแน่ ซึ่งนั่นก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เกษตรกรโคนมกำลังบอบช้ำหนักจากนมออสเตรเลีย แล้วดันมีประเด็นดราม่านมไทยโผล่ขึ้นมาอีก ก็เลยยิ่งซ้ำเติมเกษตรกรที่กำลังวิกฤตหนักไปอีก ก็ขอให้นักสื่อสารฝั่งวิทย์มาให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับนมไทยกัน จะได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรโคนมไทยไม่ให้มากไปกว่านี้